สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการดูนะครับวีโก้นะครับที่ราชาตันคือวีโก้ U4 ที่มีออยน้ำแบบนี้นะครับ เห็นชัดนะครับที่มือผมนะครับ บางวิธีการถอดดูครับว่าตันไม่ตันนะครับอย่าถอดดูแค่ลิ้นแบบนี้นะครับดูมาหาเฮีย นี่นะครับอย่าถอดดูแค่ลิ้นแบบนี้นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ คุณหลอกดาวนะครับ จะดูไม่ออกนะครับ เวลาถอดดูนะครับ หรือไปร้านไหนหรือให้เขาถอดให้ดูนะครับ ชักออกมานะครับ นี่นะครับ ก็ยังเป็นคุณหลอกดาวอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังขาวอยู่นะครับ ตัวที่มือผมจับนี่นะครับ คือระบบมอเตอร์ EGR นะครับ ตัวปิดวาล์ว control นะครับ หรือออกซิเจนเซนเซอร์แก๊สนะครับ แต่จุดคลายแมทเลยนะครับ ถ้าถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องถอดถึงโคนล่างอย่างนี้นะครับ ถอดออกแล้วจะเป็นแบบนี้ครับอาจารย์แน่นอนครับ บอกเลยว่าเจ้าของรถเหวอทุกคนนี่นะครับ ถอดออกแล้ว นี่นะครับ มาดูสภาพนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะนะครับ นี่นะครับ ปั้นควาย3ตัวครับ สภาพนี้นะครับ นี่คือวีโก้ U4 นะครับ ราชาตันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนขาวสะอาดสวยนะครับ ข้างล่างอย่างเฮียนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ดู ดึงออกจากฝาสูบมาแล้วนะครับ มันสามารถตั้งเองได้อะดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขี้มันเดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตันทุกรูนะครับ นี่คือวีโก้ U4 ราชาตันนะครับ ที่เขาบอกอุดยากอุดไม่ได้ไฟเด้งนะครับ มาหาผมเนี่ยผมทำให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ท่านคิดว่าสภาพนี้ หายใจออกไหมครับรถจะดีไหมนะครับ ก็คิดเอานะครับ จะโลกสวย จะเชื่อไอ้กูรูหรือจะ เพื่อนเป่าหูอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมแนะนำให้เปิดดูถึงให้ถึงแก่นเหมือนที่ผมเปิดเมื่อกี้ครับนี่ผมสอนวิธีการง่ายๆครับ ผมการันตีครับวีโก้ U4 เปิดออกมาร้องไห้ทุกคนนะครับการันตีนะครับชัดๆนะครับ สภาพนี้ถ้ายังบอกว่าดีอยู่ก็ใช้ต่อไปครับ เดี๋ยวมาทำคลิปหน้าให้ดูอีกแค่นี้ครับ